สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม หลวงพ่อโสธร เนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ ขนาดหน้าตัก3 นิ้ว เป็นขนาดตั้งบูชาหน้ารถนะครับ หรือจะบูชาที่บ้านก็ได้นะครับ เป็นองค์หลวงพ่อโสธร อยู่ในซุ้มครอบแก้วนะครับ หลวงพ่อโสธร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง ของเมืองแปดริ้ว หรือจังหวัดฉะเชิงเทรา มีความเชื่อว่า ขอพรจะได้สมปรารถนา และยังช่วยคุ้มครองป้องกัน ให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง องค์นี้เป็นขนาดบูชาหน้ารถ หน้าตักประมาณ3 นิ้ว คนไทยมีความเชื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มายาวนาน เพื่อความเป็นสิริมงคล ผู้ที่ออกรถใหม่ หรือผู้ที่ต้องขับรถเดินทางไกลเป็นประจำ ก็มักจะนำพระที่นับถือ มาบูชาติดรถ โดยมีความเชื่อว่า จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อให้ขับรถถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ไม่มีอุบัติเหตุ หรืออันตรายใดๆ อีกทั้งแคล้วคลาด ผ่อนหนักเป็นเบา หลวงพ่อโสธร ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคล ที่คนไทยนิยมนำมาติดรถ องค์นี้ทำด้วยเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์เก่า ซึ่งมีอายุยาวนาน รวมทั้งผ่านพิธีพุทธาภิเษก จากเกจิอาจารย์ เป็นอย่างดี สามารถนำติดรถ หรือบูชา ที่บ้านก็ได้นะครับ สามารถตั้งหน้ารถได้นะครับ ใครที่หาวัตถุมงคลไว้ติดรถนะครับ สามารถไปบูชาได้นะครับ ที่วัดนะครับ มีให้เลือกบูชาหลายขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดห้อยคอบูชา หรือขนาดบูชาที่บ้านก็มีนะครับ วันนี้ก็พามาชม หลวงพ่อโสธร เนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ หน้าตัก3 นิ้ว เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ